เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะเราจะไปที่งานแต่งงานครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าหลายคู่อ่ะคุณผู้ชมฮะ กว่าที่จะได้ครองรักกันบางทีมันไม่ทันเวลาครับคุณผู้ชมเหมือนกับหนุ่มรายนี้ฮะคุณผู้ชมหนุ่มเพชรบูรณ์มีการจัดงานแต่งงานฮะมีการผูกข้อไม้ข้อมือเหมือนกับงานแต่งงานเลยแต่คุณผู้ชมฮะที่น่าเศร้าก็คือว่าจัดงานแต่งงานหน้าโลงศพของเจ้าสาวฮะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเรียนเชิญเพื่อนพี่น้องมาร่วมงานแต่งงานผูกข้อไม้ข้อมือบูมกับน้องหมีวันอังคารที่ 12 เวลา 9 โมงเช้าฮะที่บ้านเกาะแก้วบ้านน้องใส่ชุดสีสดมาร่วมงานแสดงความยินดีกับน้องนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเป็นข้อความที่นายวทัญญูหนุ่มเพชรบูรณ์วัย 25 ปีรายนี้โพสต์เฟซบุ๊กครับเรียนเชิญเพื่อนและก็ญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีในพิธีแต่งงานผูกข้อมือระหว่างตัวเขากับเจ้าสาวแล้วก็ย้ำว่าให้แต่งชุดสีสันสดใสมาร่วมงานเพราะเกรงว่าหลายคนเนี่ยจะทำตัวไม่ถูกเพราะว่าจริงๆเจ้าสาวเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับแล้ววันงานครับคุณผู้ชมนี่ฮะดูภาพนิ่งคุณผู้ชมมีเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากแล้วก็จัดแบบเหมือนงานแต่งงานโดยทั่วไปเลยครับคุณผู้ชมครับซึ่งเจ้าบ่าวเนี่ยทำได้เพียงจัดงานแต่งงานกับรูปหน้าโลงศพเจ้าสาวเนื่องจากว่าเจ้าสาวเนี่ยจากไปด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวนะครับเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาครับจริงๆแล้วตัวของทั้งสองคนเนี่ยเขาวางแผนกันว่าเขาจะแต่งงานกันหลังปีใหม่แต่สุดท้ายไม่ทันเวลาฮะคุณผู้ชมฮะสุดท้ายก็เลยจัดงานแต่งงานท่ามกลางงานศพแบบนี้แหละครับลองไปฟังเสียงทางฝั่งเจ้าบ่าวฮะคุณวทัญญูราตรีครับ
เขารักษาตัวอะไรเงี้ยเขาก็คิดแต่เรื่องเนี้ยเรื่องแต่งงานเนี่ย มันเหมือน ผมก็ทำให้เขาอ่ะ เขาจะได้แบบหมดห่วงหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบการที่เขาฝากความแต่งงานไว้ เพราะว่าเขาก็บอกเพื่อนบอกอะไรเขาคิดเองเลยนะว่าแบบ
และที่สำคัญก็เหมือนกับว่าน่าจะมีการคุยกับเจ้าสาวก่อนที่เจ้าสาวจะจากไปเนี่ยนะครับก็เลยมีการเนรมิตงานแต่งตามแบบที่เจ้าสาวฝันไว้ครับในคืนสุดท้ายของการสวดพระอภิธรรมศพนะครับก่อนที่เช้าวันรุ่งขึ้นจะมีการทำพิธีฌาปนกิจนะครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมฮะบางทีความรักบางทีมันเราไม่ได้ครอบครองเราไม่ได้ครอบครองตัวแต่สำคัญฮะเขาอยู่ในใจของเราเสมอครับคุณผู้ชม